ค่ายสาวน้อยลำเพลิน อินดี้เรคคอร์ด วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นับวันก็ยิ่งดังและมีคนรู้จักมากขึ้น นั่นทำให้ฐานแฟนคลับของค่ายมีเยอะขึ้นไปอีก และเรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีทองของค่ายสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้น วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกือบจะต้องปิดตัวไป แต่บอสโจ ก็กลับมารับช่วงต่อพอดี และพยายามประคับประคองวง จนถึงตอนนี้ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กลายเป็นวงหมอลำที่ดังมาก ดังเป็นพลุแตก เป็นวงหมอลำที่ใครๆก็รู้จัก และทุกคนก็อยากไปดูงานโชว์แสดงมากที่สุดในประเทศก็ว่าได้ จากที่มีงานเพียง 50 คิวงานต่อปี ตอนนี้มีงานโชว์แสดงทุกวัน และคิวก็ยาวไปถึงกลางปีหน้า นอกจากนี้ยังมีคนจ้างงานข้ามปีไปเป็น 2 ปี 3 ปีเลยค่ะ ถึงจะดังขนาดนี้ แต่บอสโจยืนยันว่ายังน่ารักเหมือนเดิมกับแฟนคลับ และขอทำผลงานทุกผลงานให้มีคุณภาพต่อไป พร้อมทั้งให้กำลังใจหัวหน้าค่ายเพลงที่กำลังประสบกับปัญหาใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองในวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ประมาณว่า แต่ก่อนจะมีคนพูดใส่หูผม ก็แน่ละสิ YouTube ช่องคุณ คนติดตาม 2 ล้านกว่า ปล่อยเพลงไหนก็มาติดเพลงมาแรงหมดนั่นแหละ ยอมรับว่าคนติดตามเยอะมีส่วนก็จริง แต่ทุกวันนี้ผมมองว่าสำคัญที่สุดต้องเนื้องานและพลังของแฟนๆจริงๆ หลายๆช่อง บางช่องคนติดตามมากกว่าล้านซับ บางคลิป บางผลงาน ยอดวิวหลักพันหลักหมื่นก็มี เหมือนช่องของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บางคลิปก็เช่นกัน แต่ตอนนี้ผมถือว่าผมสำเร็จไปอีกขั้น และอยากจะมาบอกคนทำงานสร้างงานด้วยกัน เพราะการทำเพลงแต่ละเพลง อย่างค่ายผมต้นทุนไม่ต่ำกว่า 100,000 บาททุกเพลง และกว่าจะทำได้ถึงทุกวันนี้มันเหนื่อยมาก เพราะใช้ต้นทุนเยอะ และยอดวิวไม่ถึงล้านวิว ก็ยากมากที่จะได้ทุนคืน ถ้ามองถึงแค่ว่าทำงาน เพื่อหวังแลกยอดวิว กับค่าตอบแทนทางต้นทุน วันนี้ช่องใหม่ที่ผมเปิดใหม่ คนติดตามแสนกว่าซับ ติด1มาแรง ติด2มาแรง และติด4มาแรง ยอดวิวมาดีแทบทุกเพลง และกำลังไหลไปเรื่อยๆ กับช่องเพลง สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ช่องนี้กำลังทำงาน และเป็นไปอย่างที่ผมคาดไว้อย่างพึงพอใจ เพราะแค่คนติดตามหลักแสน แต่ติดมาแรงและมีคนคอมเมนต์ คนถูกใจเยอะมาก แสดงว่าสำคัญจริงๆ มันอยู่ที่เนื้องาน และพลังแฟนๆ ผมทำมาเรื่อยๆ ทำอย่างต่อเนื่อง ทำด้วยใจรัก สักวันมันต้องเป็นของเรา สักวันต้องมีวันของเรา เป็นกำลังใจให้นายห้างทุกๆค่าย และคนทำเพลงทุกๆคน ทั้งคนเบื้องหน้าเบื้องหลัง ผมจะบอกตัวเอง จะพูดกับตัวเองเสมอว่า อย่าคิดว่าคนติดตามหลักล้าน จะทำอะไรก็ทำได้ โดยไม่มีคุณภาพลงช่อง ถึงคนติดตามหลักล้าน ถ้าเนื้องานไม่ได้ คนดูก็แค่หลักพัน ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า จริงๆแล้วบอสโจแกมีช่อง YouTube อยู่ 2 ช่อง ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่บอสโจเอาไว้ลงคอนเทนต์ต่างๆ กิจกรรมภายในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และมีลงเพลงบ้าง และอีกช่องหนึ่งคือสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ที่จะลงเพลงอย่างเดียว และเพลงในช่องก็ได้ติดกระแสมาแรงอันดับ 1 และ 2 อย่างเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย และยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย